สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พามาชมพระกรุนะครับ พระกรุ พระกรุวัดโปรดเกศนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งหลายๆท่านเนี่ย อ่า หลายๆคนเนี่ยไม่ให้ความสำคัญและ หรือว่าเรียกว่าถูกมองข้ามไปแล้วก็ได้นะครับ สำหรับพระกรุวัดโปรดเกศเนี่ย วัดโปรดเกศเนี่ย สร้างในสมัย ยุคต้นของกรุงธนบุรีนะครับ เป็น เป็นวัดของชาวมอญ ชาวมอญที่ติดตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาสร้างกรุงธนบุรีนะครับ ย้ายจาก ย้ายจากกรุงศรีอยุธยามานะครับ เมื่อมาลงหลักปักฐาน กันแถวแถวเกาะเกร็ดแถวแถว คลองพระอุดมเนี่ย เมื่อเป็นชุมชนชาวมอญแล้วก็สร้างวัดขึ้นเป็นวัดประจำชุมชนนะครับ ชื่อว่า ช่วงแรกไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อวัดโปรดเกศนะครับ ชื่อวัดโปรดเกศเป็นชื่อพระราชทานนะ อ่า เป็นชื่อพระราชทานนะครับ เมื่อสร้างวัดสร้างเจดีย์เสร็จเนี่ย ก็ เนื่องจากว่าเป็นวัดใหม่ที่ยังไม่มีการสร้างวัตถุมงคลนะครับ ชาวบ้านก็เอาพระเก่าที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยที่ตัวเองนำติดตัวมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับ เอามาบรรจุกรุไว้ อ่า มีทั้งเนื้อ อ่า เนื้อชินนะครับ เนื้อชิน เนื้อชิน เนื้อดิน อ่า แล้วก็ เนื้อแก้วครับ เนื้อแก้ว พระแก้ว เรียกว่าพระแก้วน้ำประสานนะครับ เพราะฉะนั้นพระกุที่ วัดโปรดเกศเนี่ย จะเป็นพระสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ซึ่งนับรวมแล้วเนี่ย พระกุวัดโปรดเกศเนี่ย อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีนะ อ่า อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อชินนะครับ อ่า นี่องค์แรกเอามาให้ดูนะครับ เป็นปางพระปางมารวิชัยนะครับ นั่งอยู่บนฐานบัว สมัยเนี่ยพระสมัยอยุธยานะครับ หล่อดินไทยนะ เข้าแบบเป็นดินไทยนะครับ พระเนื้อดินของผมหายหมดแล้ว ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ พระเนื้อดินก็มีหลายพิมพ์นะ ก็เป็นพิมพ์ธรรมดา พิมพ์พระรอด พิมพ์ถ้ำเสือนะครับ พระกรุวัดโปรดเกษเนี่ยเอกลักษณ์จะไม่เหมือนใครนะ เอกลักษณ์จะไม่เหมือนใครนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อุ้มบาท องค์นี้เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ เนี่ยพระสมัยอยุธยานะครับ องค์นี้มีชาติด้วยนะ ลักทองชาติ องค์นี้เป็นพิมพ์อุ้มบาท องค์นี้เป็นพิมพ์สมาธินะครับ เป็นพิมพ์สมาธิต้นแบบของพระแก้วน้ำประสานนี่แหละ พระแก้วน้ำประสานได้ต้นแบบมาจากองค์นี้นะครับ อ่าพระสมัยอยุธยาศิลป์จะง่ายๆนะศิลป์จะง่ายๆ เพราะว่าชาวบ้านชาวบ้านหล่อกันเองนะครับ จะไม่ จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่วิจิตรพิสดารเหมือน เหมือนรัตนะนะรัตนะนี่วิจิตรพิสดารมากเพราะว่าใช้ช่างฝีมือหล่อแล้วนะครับ เนี่ยในพระพระกรุวัดโปรดเกษนะครับ วันนี้นำมาให้ดูสี่องค์ พอพระเนื้อดินผมหาไม่เจอแล้ว ไม่รู้ขายไปหรือยังนะครับวันนี้นำมาให้ดูสี่องค์สี่พิมพ์นะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว เป็นเนื้อตะกั่วหรือที่เราหรือที่เราเรียกกันว่าเนื้อชินนะ จำพิมพ์ให้แม่นนะครับพิมพ์จะไม่เหมือนใครนะพิมพ์จะไม่เหมือนใครนะครับของวัดโปรดเกศ อ่าไหลไหลจะกว้างนะครับ ไหลจะกว้างนะครับนั่งบนฐานบัว แล้วบัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนใคร นะครับ อ่าแขนแขนตรงนี้ก็จะไม่เหมือนใครนะอ่าจะไม่เหมือนพระกูอื่นนะครับ สังเกตได้ และพิมพ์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 นี้ไม่เคยเห็นในกูอื่นนะอ่าพิมพ์นี้ไม่เคยเห็นในกูอื่นนะครับ ที่เห็นแต่ในกูวัดโปรดเกศเพราะว่าเป็นต้นแบบของพระแก้วน้ำประสาทนะ เนี่ยครับพระพระดีที่ถูกลืมนะครับ อายุสองร้อยกว่าปีนะอายุสองร้อยกว่าปีนะ เป็นพระในสมัยอยุธยาตอนปลายซึ่งสมัยอยุธยาเนี่ยก็แน่นอนว่าการสร้างพระเนี่ย ก็ เน้นไปทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะ จะมีองค์นี้เท่านั้นนะครับอ่าจะมีองค์นี้เท่านั้นที่เป็นพระปางอุ้มบาท ปางอุ้มบาทนี่ก็คือมีกินมีใช้นะครับมีทรัพย์สินอ่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภแหละ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นคงกระพันชาตรี นะครับ อ่าวันนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ผม Korn Mahalab ลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ